สวัสดีค่ะทุกคน มาเที่ยวทุ่งนาอีกแล้วมื้อนี้ มาเอาสายบัวไปแกง สายบัว สายบัว ดูสิมีไหม สอนเบิ่งน้ำอย่างบุพญาดอน
บ่มีว่าสายบัวว่ะ
มีบ่
อ้อ
นั่นไงโพโลเพเล่อยู่ไง
ว่ามีสองสายนึงอันนั้นมันน้อย
ก็เอาแค่นั้นแหละ อยู่บ้านก็เหลือ โอ้ยสาบกลงบักหลายตัวนี้
มีปลาอยู่ดิ
เจ้าของสิบ่เปียกสิเก็บถอดเสื้อบ่โอ้ถอดบ่ได้
ตอนนั้นคือ
ทำไมไม่เอาสวิงมาซ่อนดูล่ะ
เนี่ย
เอาไหม
มันสนมันเลยมันหก
ติ เอาสายบัวเด้อทุกคนบัดนี้
มันเลิกเลย
น้ำกับบกแล้ว
มันบ่เลิกปานใด
มันไม่ลึกดอก ดูบรรยากาศนะคะทุกคน
แกงใส่ป่า ถ้าเกษตรหน้าบ่มีตัวนี้ แต่ว่ามันกินมันแก่แล้ว
มีผักเกษตรน้ำ ไหน ดูสิ
สองสาย
โชว์หน่อยสิ เป็นยังไงสิ
นี่เลย
โอ้โห
แม่บัวแท้
กินได้นะคะ สะอาดมาก
บัวธรรมชาติ
ใช่ น้ำใสเห็นตัวปลา
ก็มีแกงแล้ว
ป้าแต่สมมติว่าตะกี้น้ำมันหลายๆเนาะ มันสิบ่ท่วมเฮาติ ลุกจึงวึงอยู่ งามบ่
แต่บ่งามปานใด
แต่ก็ได้ ไอ้หนุ่ยแล้วก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ กับเยซู ไหนโชว์สิ
ก็นี่
โอ้โห ไปแกงใส่ปลานะคะ บัวธรรมชาติ มั่นใจได้ 100%
พระเจ้าถอนหินตัวนี้ไหมโอ้ถอนหินออกไป มันมาเอาถอนหินตัวนี้
ดึงยากเลยก็ถอนตัว
โอ้ยในทำนี่แหละในทำนี่แกงแล้ว
พูน
มันน้อย
ยางไปเอา โน่นอีกก้อนหนึ่ง
ผักเกษตรหน้าเบิด ผัดบ่ จองผัดบ่ เอา
พัดได้บ่
ผัดได้เด้ผัดเกษตร
พัดแซ่บพร้อมดีพัดเกษตรน้ำ
ไปผัด
ออกไปติล่ะ หอมจะตายผัดกระเฉด
ผัดเป็นน้ำมันหอยไง
เมียน ตะกี้เขาอยู่กรุงเทพเขาชอบสั่งกิน เก็บเอาอันอ่อนๆสักจานเล็กๆ
กินเลย
น้ำสะอาดอยู่นะคะทุกคน ปื๊ด เคี้ยผักเกษตรติดอยู่นี่
เออ ผักเกษตร
ป๊าด พุ้นน่ะทุกคนเบิ่ง
โอ้โห เกษตรน้ำนะทุกคน
ล้างเอาดีๆ นี่ดอกมัน เดี๋ยวพามาเบิ่งดอกมัน พญาดอนไปเอาทางนั้นแล้ว
อาหารกินแลง
หาอยู่หากินติ นี่คือดอกมันจ้า ทุกคน
ใช่บ่ได้เนาะ
มันสั้นเหรอ
มันสั้นจ้ะ
เออ ก็เอาแค่นั้นแหละ
ดูก็ผักกระเฉดแค่นั้นก็แกงได้แล้ว เออ ถ้วยนะ แกงใส่ปลาดุก ใส่เนื้อเยอะ
อันไหนบ่ละผักเกษตรนำ เดี๋ยวพอผัดบ่
จ้ะ น้อย ไม่สวยงามรูปแบบนั้นเลย
นี่เด้ งามๆ อยู่นี่
นี่ดอก จะกำ เด็ดลาก
แช่เกลือขยำขยำ ได้ส่ำนี้เหรอทุกคน บัวได้สี่ก้าน แต่ว่ามีอยู่บ้านอีกเด้อจ้า
ส่ำนั้นละแกงอยู่
แกงถ้วยหนึ่ง พอได้ซดน้ำ เดี๋ยวว่าพ่อขี้ต้มปาดเด้อ ปื๊ดดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ 4 โมง ตืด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  เย็นเย็น บรรยากาศดีๆ
ปลาไหม หลายจัง
ฮะ เจ้าคือบ่เอาหวิงมาสอนเอากุ้งเอาบ่
สอนบ่ได้
มันมีหนามบ่ สอนริมฝั่ง ส่วนเอาน้ำเหมือนใต้ผักเกษตรสิบ่ได้อยู่ติ
ไหนว่าแต่มันมี
ลองไหม เขาไปเอาเดินไปมาให้
เดี๋ยวมา
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาสวิงมาให้พ่อใหญ่ดอนเอากุ้งก่อน เอาเดี๋ยวบูบู ลองดูค่ะทุกคน ปาด ไม้อีหยังก็มาอยู่นี่ เดี๋ยวเฮาย่างไปเอาหวิงก่อน พุ้นน่ะบรรยากาศ บรรยากาศ อ้าว อยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ตรงนี้ อ่ะ เราลองดูสิ เฮาสิได้กุ้งบ่ ปึ๊บ ไปจ้า ไปชมกันเลยจ้า เอามาส่วนเบิ่งจักหน่อยกันได้บ่ เดี๋ยวเขาเอาตะกร้าให้
ไม่มีแกงทานนะ
พอจะลองจากจานนี้เธอแซ่บมาเก็บเอาไหม
โอ้ยอร่อยนะ มันอ่อนๆเลยฝั่งนี้
ใช่ มันอร่อย เขาชอบกิน ผัดผักกระเฉดน้ำมันหอย
นี่ครับพี่น้อง
โอ้โห
จานหนึ่งพอ
ได้บ่เดี๋ยวพ่อจานไป
ได้
ผักกระเฉดไปผัด ธรรมชาติสระน้ำสะอาด อ่ะซ่อนดูสิป๊าป๊า
เดี๋ยว
เหรอ มันจะเลยแป๊ดแล้ว อ่ะ ลองดูนะคะทุกคนว่าเราจะได้ไหม ถ้าบ่ได้เราเข้าไปตามสานั่นต่อ สาคุณยาย
คือมีป่า
กุ้งนี่แล้ว ทอดใส่ไข่แล้ว อร่อยอร่อยนี่แล้ว ให้มันได้นะ มีอยู่นะ ปลาซิวเหรอ
กุ้งนี่แต่มันไม่ได้หลาย
ระวังเลย
เนี่ยมันโต
ใส่มาเบิ่งกัน
มันบ่มี
เขาไปสอนอยู่ริมฝั่งเขาดีกว่าปะ นี่เลยจ้ะ ได้ผัดแล้วค่ะทุกคน ปะ เราไปเอาอยู่ที่สระเรา ไปทอดใส่ไข่สักยุ้มหนึ่ง กรอบ
พอแล้วพักเกษตร
ฮะ
พอไป
ไม่ดูแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ครับกิน
เด็ดอีกจัก น้อยก็ได้จักจานหนึ่ง ผัดแกมแกม แล้วก็ใส่คะน้าหมูกรอบกระเฉดหมูกรอบอร่อยมาก หมูกรอบมาใส่ โอเคค่ะ ทุกคน ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ คลิปคุณยายคุณยายอยู่บ้านจะย้ายไปสอนแม่กีตอมา ก็เลยพากันมาเก็บสายบัวไปแกง ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนจ้า ไปดอน
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ